ชื่อกาญจนบุรี แปลว่าเมืองแห่งทองคำ ที่นี่ไม่ได้มีแค่สงคราม แต่เป็นดินแดนอารยธรรม มนุษย์ยุคหินเก่าแก่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในไทย
ประวัติศาสตร์ที่นี่ยาวนาน สอนให้เราเห็นถึงความงอกงาม ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ธรรมชาติและรอยยิ้มของผู้คนก็ยังเบ่งบานเหมือนดอกไม้รับแสงตะวันเสมอ
ความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีทองกองโต
แต่อยู่ที่ใจเราสว่างไสวเหมือนทองต่างหาก
การได้ตื่นเช้า เจอแต่อากาศดีๆ เจอสิ่งดีๆ
นี่แหละคือกำไรของชีวิต
มาเริ่มวันใหม่ให้ใจเป็นสุข
ด้วยการเติมเสบียงบุญด้วยกันนะครับ
เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
อย่าลืมมาตักบาตรพระหมื่นรูป ณ Skywalk
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ
สาธุ สาธุ สาธุ
ตักบาตรเมืองกาญจิตเบิกบานผ่องใส ทำบุญรวมใจ วันนี้เรามาด้วยใจชื่นบาน